บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ เอ ไอ เอส จัดงานครั้งสำคัญภายใต้แนวคิด Ecosystem Economy โดยนำทีมผู้บริหารของ เอ ไอ เอส มาพูดถึงทิศทางและแนวคิดหลักในการดำเนินงานของ เอ ไอ เอส ในปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้วิสัยทัศน์ Cognitive Tech-Co ทั้งนี้จากความสำเร็จของ เอ ไอ เอส ในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขรายได้ ผลกำไร และจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์การแข่งขันที่เปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งของ เอ ไอ เอส ที่ทำให้วันนี้ เอ ไอ เอส เป็นผู้ให้บริการดิจิทัล ที่มีโครงข่ายสื่อสาร ห้าจี ที่เร็วแรงที่สุด ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเป็นอันดับหนึ่ง มากกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้านบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เอ ไอ เอส Fiber สามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วไทยกว่า แปดจุดแปด ล้านครัวเรือน คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ ไอ เอส กล่าวว่า เอ ไอ เอส มุ่งมั่นที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำธุรกิจยุคใหม่ ภายใต้วิสัยทัศน์ดังกล่าว โดยมุ่งสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจแบบร่วมกัน หรือ Ecosystem Economy เป็นการเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญคือ หนึ่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลอัจฉริยะ ซึ่งปัจจุบัน เอ ไอ เอส มีความเข้มแข็ง และความพร้อมด้านโครงข่าย ห้าจี โดยถือครองคลื่นความถี่มากที่สุด ครบทั้งย่านความถี่ต่ำกลางและสูง รวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ และยังมีความร่วมมือกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ พัฒนาการใช้คลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านบริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง เอ ไอ เอส ยังได้สร้างมาตรฐานใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีสายไฟเบอร์ออปติกโปร่งใส สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดของการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในบ้าน โดยปีนี้ เอ ไอ เอส เตรียมลงทุนเพิ่มอีก สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น ล้านบาท เพื่อส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีที่สุดให้กับคนไทย สอง ความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจแบบข้ามอุตสาหกรรม Cross Industry ผ่านตัวเชื่อมโยงสำคัญคือ เอ ไอ เอส Point ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าถุงเงิน ร้านธงฟ้า ร้านค้ารายย่อย โชห่วย ร้านสตรีทฟู้ด จำนวนกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านร้านค้าทั่วประเทศ ผ่านโครงการ Point Pay จากธนาคารกรุงไทย ตลอดจนแบรนด์ดังมากกว่า สองหมื่น ร้านค้าทั่วประเทศ โดยลูกค้าสามารถนำ เอ ไอ เอส Point มาแลกรับสิทธิประโยชน์ได้อย่างมากมาย และล่าสุดยังได้ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ ออกบัตรเดบิต Be First Digital เอ ไอ เอส Point ตอบโจทย์การช้อปปิ้งออนไลน์และส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เอ ไอ เอส ยังเดินหน้าร่วมมือกับ Content Provider ทั้ง Disney Plus Hotstar Netflix ทรี Plus Monomax ตลอดจนความร่วมมือกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Samsung มอบความพิเศษกับการใช้งานเน็ตบ้านพร้อมสมาร์ททีวี ความร่วมมือกับ แซด ที อี โดยเร็วๆนี้จะเปิดตัวแท็บเล็ต สาม มิติ สร้างประสบการณ์การจำลองภาพเสมือนจริงทั้งการสื่อสาร สตรีมมิ่ง และการเล่นเกม รวมถึงการแชร์ข้อมูลในรูปแบบ สาม มิติ โดยไม่ต้องสวมอุปกรณ์เสริม และความร่วมมือล่าสุดกับบริการทางการเงิน ร่วมกับสถาบันทางการเงิน ธนาคาร ยู โอ บี เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงการใช้งานจากสมาร์ทโฟน ห้าจี เช่น ไอโฟน สิบสี่ ได้ง่ายขึ้น และ สาม การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย สร้างคุณค่าและการเข้าถึงดิจิทัลให้ทุกคนในสังคม โดยเฉพาะการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาผ่านแหล่งรวบรวมความรู้ เอไอเอส Learn ซึ่งทาง เอไอเอส Academy ได้ร่วมมือกับสถานทูตแคนาดาประจำประเทศไทย นำหลักสูตรการเรียนรู้จากสถาบันชั้นนำของแคนาดา มาให้คนไทยและลูกค้าได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และโครงการอุ่นใจไซเบอร์ เพื่อส่งเสริมและสร้างทักษะดิจิทัล ให้คนไทยรู้เท่าทันและใช้งานดิจิทัลได้แบบปลอดภัยและสร้างสรรค์
วันนี้นะครับ เอ ไอ เอส ได้ทำการแถลงข่าวนะครับ ประกาศทิศทางการทำงานของ เอ ไอ เอส ว่าเราจะทำงานแบบ Beyond Boundary นะครับ คือก้าวข้ามเฉพาะ telecom ของเราทั้งหมดนะฮะ เอ ไอ เอส เองเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เราสร้างโครงข่ายที่แข็งแรงคือ ห้าจี ก็ขึ้นมาให้ประเทศไทยนะครับ นอกจากเราจะใช้เพื่อสินค้าบริการของเราในการติดต่อสื่อสาร ในการทำให้ลูกค้าเราเนี่ยสามารถใช้เรื่องดิจิทัลต่างๆ ได้อย่างเต็มที่นะครับ เรายังมองว่าเพื่อให้การผลักดันการใช้ ห้าจี เนี่ยไปได้ดีกว่าทุกวันนี้ เราควรจะร่วมมือทำงานกับ partner ซึ่งเป็นชิ้นที่ สอง ที่เราจะ cooperation กับ partner ในอุตสาหกรรมต่างๆ มากๆนะครับ เพื่อจะนำสินค้าบริการของ partner เนี่ยเข้ามาสู่เบอร์ลูกค้าของเรา สิ่งสำคัญที่เราประกาศเพิ่มเติมอีกในวันนี้คือนอกเหนือจาก Digital Infrastructure เรื่องของการ collaborate partner เรายังได้นำเสนอนะครับว่าประเทศไทยถ้าจะมีศักยภาพในการแข่งขันในระดับโลกเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องพัฒนาทักษะเรื่องคนของเรานะครับ การพัฒนาทักษะเรื่องคนของเราเนี่ยเราได้ร่วมมือกับสถานทูตแคนาดานะครับนำเอาหลักสูตรต่างๆ ให้คนไทยเนี่ยได้สามารถเข้ามา access ผ่านแพลตฟอร์ม Learndi ของ เอ ไอ เอส สิ่งต่างๆ เหล่านี้ผมเสนอเป็นเรื่องของพายสามชิ้นนะครับว่ามีเรื่องของ Digital Infrastructure ที่แข็งแรง มีการ cooperation กับอุตสาหกรรมต่างๆที่ดี และพัฒนาคนของเราเพื่อให้เกิดการทำธุรกิจแบบยั่งยืนต่อไปครับ
การดำเนินภารกิจเพื่อให้สำเร็จลุล่วงตามวิสัยทัศน์ จึงถือเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของ เอไอเอส ที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด และก้าวสู่การเป็นผู้นำบทใหม่ตัวจริงของการสร้างเศรษฐกิจแบบร่วมกัน และการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนอย่างแท้จริง